สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่หนังหน้าโรงคุณผู้ชมคะวันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปดีๆกันเจมมีข่าวดีมาบอก เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Santa Fe จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับพวกเรานะฮะสเต็กบัดดี้จับคู่เมนูอร่อย และนี่แหละค่ะในมือเราคือสเต็กบัดดี้สเต็กจับคู่เมนูอร่อยเสิร์ฟสามเมนู buddy พร้อมส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณผู้ชม เป็นกล่องฟลอยแบบรักษาความร้อนไว้มาถึงปุ๊บเราก็ทานได้อย่างอร่อยแบบนี้ เพราะว่าเราสั่งแบบ Delivery มานะคะ ทั้งสามเมนูคู่หูดูโอที่จัดแบบว่า buddy มาให้แล้วเนี่ยพร้อมทั้งลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพิเศษมากๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่าประกอบไปด้วยสเต็กไก่ซอสแจ่วผักโขมจับคู่มากับสปาเกตตี้แฮมและเห็ดครีมซอสส่วนคู่ที่สองเนี่ยคือสเต็กหมูหมักพริกไทยดำและสเต็กไก่ผักโขมบวกกับซุปเห็ดและ buddy คู่สุดท้ายก็คือสเต็กไก่ซอส spicy ผักโขมบวกกับสเต็กสันคอหมูผักโขมบอกได้เลยว่าทั้งสามเมนูนี้อร่อยแถมทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านกับ Santa Fe Delivery ก็ได้นะคะทุกเมนูที่อยู่ในโปรโมชั่นนี้นะคะจะลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทานที่ร้านหรือว่าจะสั่งกลับบ้านแบบชิลๆก็ได้
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม
ใช่
เป็นวันแรก
ที่ Santa Fe ให้โปรโมชั่นนี้นะคะ
ใช่แล้วก็ยาวไปถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะยาวๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครอยากทานสเต็กต้องนึกถึง Santa Fe นะคะ
เออเออเออ ละมุนละไม
ฟุ้งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ
ทะเล
เหมือนแมวเหมือนแมวเหมือนแมว
การแสดงขั้นแอคแวน ทะเลนี่ไม่แปลกใจนะแต่คนที่แปลกใจคือพี่ยุ่นเพราะตัวจริงพี่ยุ่นนิ่งมาก
เออ
ก็คือเวียนหัวอ้วก
เอาอีกเหรอ
โอ้
ไวรัสไอ้เต้า จะเข้าเพลงจะเข้าเพลง
ตื่นแล้วน็อตเฮ้ย
โอ้นี่คือเสียงแจ้งเตือนไวรัส
เขามีเพลงเขามีเพลงนี่
ดูพี่ยุ่นดิ
ไอ้น็อตจริงจังก่อนได้ยินไหมเนี่ย
ว่าเขาซ้อมหนีไฟกันมั้ง
ไอ้น็อตจะซ้อมอะไรตอนนี้
ก็ต้องซ้อมอยู่วะ ใกล้ขนาดนี้ บ้านซ้อมไหนไม่รู้ด้วย
เป็นอะไร
เขียนท่าทะเล
ทะเลบอกเมยหน้ามาก
น็อตดังขึ้นอีกแล้วอ่ะ มึงมันต้องมีอะไรละ
ใช่ มันต้องมีอะไรกันแล้วอ่ะ
ตึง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 
มึงอ่ะ
เล่นแรงซะด้วย
เจ็บ
ขอโทษ ขอโทษแต่เราต้องหาทางออกกันก่อนนะ
โอเค
แล้วหลังจากนั้น จะทำอะไรค่อยว่ากัน
ตึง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 มาอีกไหม
จริง แน่นะ
แน่จิ
ไม่มัวนะไม่มัวทำอวดดี
ทะเล
จ้า น่ารัก ไอ้เจ้าแก้มจ้าไอ้เจ้าน่ารัก ไอ้น็อตอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ วะไอเนี่ย อ๋อ กูรู้ละไอเนี่ยเขาเรียกว่ากล้องวงจรปิด แต่เนี่ยเขาเรียกว่าที่รัก พอเลยอ่ะ
เล่นไหมเนี่ยฮะ
ดู
ไปเรื่อยเลยอ่ะ
เจ้าน่ารัก ขอยิงให้แก้ม
มึง เหมือนกูดูโลกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
เพลงเพลง
อ่ะเล่นนะเล่นนะ
ไอ้น็อตมึงอยู่ไหนอะ
เอา
ไอ้น็อต
หากันอีกแล้ว
ไอ้น็อต มึงอยู่ไหนอะ
อยู่ในโพรงหญ้า
ไอ้น็อตมึงอยู่ไหน
โอ้ติดอะไรกัน
กูอยู่นี่
ไอ้น็อต กูนึกว่ามึงทิ้งกูไปแล้วอ่ะ
เซนซิทีฟกันจังเลย
มึงร้องไห้ทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ร้อง
โอ้มานี่มานี่มานี่
อืมอืม
มา
ทะเลเหลือตัวแค่นี้
กูอยู่นี่แล้ว
เออ
เหมือนนั่งดูคนบ้า
กูกลัว
จริง เหมือนอะ
จริง
เหมือนเหมือนเราอยู่นอกรั้วโรงพยาบาลบ้า
กูกลัวว่า
กูไม่รู้เลยว่าเขาคุยอะไรกันตอนเนี้ย
วันหนึ่ง
เหมือนเราเป็นแบบ
มึงจะหายไปจากกูอ่ะ
แม่ค้า
อู้
อืมแล้วคีย์หนักซะด้วย
เออ ขาดไปเลย
งอนเพราะขี้นานเหรออ๋อไม่ใช่ ซามูไรเดินผ่าน
ใครผู้ใด
เอาอะไรวะ
นาตาชาเริ่ม
ไอ้น็อต ไอ้น็อตมึงอยู่ปะวะ ไม่เงียบอ่ะ ไอ้น็อต
อยู่ครับ ขี้ไปเลยไม่ต้องคิดถึงน็อตนะ
กูขอเอออีกแป๊บนึงนะ
ตามสบายเลยครับ
อาจริงไปอีกได้ป่ะ
ชอบอะไรแบบนี้
เฮ้ย
ไว้ได้เต้าเหรอ
ไวรัสไอ้ตา
ไอ้อ้าวน่ารัก
หยุดเลย มาหยิกแก้มกูนี่มาแก้มกูนุ่มกว่าขาวกว่ามาหยิกกูดีกว่ามา
โอ้ นี่ก็คือโมเมนต์ ไง
โอ้ยทะเลน่ารัก
ไอ้น็อต
น่ารัก
น่ากลัว บอกกูมาเดี๋ยวนี้
เออคิดถึงเพลงเนี้ย
โดนเวลาแอทแทก
ไอ้น็อต ไอ้น็อต ทำใจดีๆนะเว้ยไอ้น็อต
อ่า
มึงลุกขึ้นมาคุยกับกูก่อน ไอ้น็อต ไอ้น็อต น็อตฟัง
โอ้ย โกโบริเหรอ
อย่าหลับนะ คุยกับฉันก่อน อย่าเพิ่งหลับ
อังสุมาริน
อยู่ด้วยกันก่อน
มึง ยำหนังจี้อ่ะ
แล้วทะเลแต่งตัวอะไรก่อน
อังสุมารินไง
โอ้ย
ก่อนที่ผมจะกลายเป็นพวกนั้น
นิ้วแหวง นิ้วแหวง
นิ้วติดสีเขียวนิดนึง
ผมดีใจนะ ที่ชาตินี้
ไอ้เหี้ยโดนระเบิดแน่เลยนิ้วอะ
ได้เจอคุณ
ย้อนเวลาตามหารักเหรอ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
น้องน้ำปะเนี่ยพี่ชน
น้องปั้น
น้องปั้น
มาพอดีเลย ยังไม่เซ็นชื่อให้พี่เลยอะ
พี่น็อตรู้ไหม ปั้นแอบชอบพี่น็อตมาสามปีแล้ว
เป๊ะมาก
ปั้นยอมทำทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่าง เพื่อให้พี่น็อตสนใจอ่ะ
อืม
ปั้นยอมหนีออกจากบ้าน
กูจะดูไปยังไงต่อ
แกล้งติดอยู่ในลิฟต์ ขึ้นไปบนดาดฟ้าวันนั้นก็เพื่อได้อยู่ห้องเดียวกับพี่น็อต
อืม
ปั้นยอมขึ้น ยู เอฟ โอ หนีไป
อืม
ก็เพราะปั้นชอบพี่น็อต ปั้นลืมไป ว่าสิ่งที่ปั้นควรทำมากที่สุด
และควรทำมาตั้งนานแล้ว
คือการบอกชอบพี่น็อต
เอาหายอันนี้หาย
เออ
แฟนพันธุ์แท้นั่งอยู่ตรงนี้เหรอ
อืมแล้วตอนที่บอกชอบอะเสียงต้องหายไปด้วยคือการบอกชอบพี่ชอบ
แต่สิ่งที่น้ำควรทำมาโดยตลอดแล้วก็ควรทำมาตั้งนานแล้ว คือบอกกับพี่ชวน ว่าน้ำชอบพี่
แล้วก็ตาเรือไปเอง
อี
เออจริง
แล้วก็จังหวัดแล้วก็ตาเลยไปมันต้องแบบคือ
แล้วก็
สิ่งที่น้ำก็ทำมาตั้งนานแล้ว คือบอกว่าน้ำชอบพี่ชวน
เดี๋ยวปัดน้ำตานิดนึงก่อน แล้วค่อยหยิบ
แล้วก็หยิบปุ๊บแล้วก็
เห็น ว่าเป็นการล็อกหัวใจ
แล้วก็พี่ชื่ออะไรนะ
อะไรจองแล้วอะไรสักอย่างอะ
เออ
จำไม่ได้ว่า
แล้วก็เขาพูดชื่อผู้หญิงอะว่ากับพี่โชน
เออ
เมื่อไหร่คะ
เออ
เออแล้วพี่โชก็บอกว่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เออ
แล้วก็บอกว่า
อ๋อ
น่ารักดีนะคะ
เออ เหมาะสม
เหมาะสมกันดี
ตุ๊บ
ตุ้มขึ้นมาแล้วก็
แล้วก็
ชอบผม อืมอุ้ยใบเฟิร์นอ่ะ
ใบเฟิร์น
นะ
คนนี้แฟนเรา
มีคนจองแล้วบอก
อาร์มไง
พี่อาร์ม กับพี่น็อต
ชอบกันนะคะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อืม
อืม
ตั้งใจเดินตกแน่เลยกูว่า
น้องปั้น
ไม่ใช่เดินลง ไม่ใช่เดินตกเดินลง
ถ้าจะเอาหานี่ต้องเดินแล้วกระโดดเลยนะ
เป็นไรวะเนี่ย โอเคหรือเปล่า
อืม
น้องปั้น
ไม่ลงน้ำว่ะ
ลง
ลงเหรอ
ลงแค่ขา
แล้วก็คือเป็นลมเลย
โดนไวรัสไอ้เต้าไง
เออ
เดี๋ยวมึงก็รู้ ว่าการบอกรักแบบน็อตอ่ะมันจะฟินเวอร์ขนาดไหน
นี่มองใคร
ไม่ได้มองเราอะ
โอ้ยสงสารเป็ด วิธีบอกรักแบบ
วิธีบอกรักแบบน็อตน็อต
โอ้โหปรมาจารย์ปะเนี่ย
ฮ่า
บอกรักแบบศูนย์ศูนย์เจ็ด
สโลมึงสโล
The Matrix
I love you
ปืนจ้องจะยิงตรงนั้น
ยิงตรงนั้น
ปึ้ง
ปืนจ้องจะยิงตรงนี้ปุ้งปืนจ้องจะยิงตรงนั้นปุ้งปืนจ้องจะยิงตรงนี้ ว้ายตกใจตื่น
อาหานิว ยัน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 ฮะ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เดี๋ยว
หวัดดีพิงกี้วิง เราจะบอกว่า
บ้า
เรา ชอบ
ชอบ
เธอ
เธอ
เราก็ชอบเธอ โถ
ลาลา หมดเวลาสนุกแล้วสิ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
อยากเล่นต่อ
ต้องไปแล้วว่า ไปก็ได้ งั้น
เกิดอยู่ด้วยกันแหละพุ่มกับอ่ะ กับเราอ่ะโอ้สวนสยาม
พอแล้วมั้ง กูเหนื่อยแล้วอ่ะ
นี่คือรักใช่ไหมกูหาเลยนะ
ต้องมีแหละ
รักปั้นที่รักคึกคักคุกคิกทะลุ
รักชุดใจเหรอ
คุกคิกคึกคัก
โอ้
นี่มึงพามาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเสียง
เดี๋ยวมึงก็รู้ ว่ารักแบบน็อตอ่ะมันเป็นยังไง
เขาบันทึก
รักแบบน็อตเป็นแบบไหนนะ
โอ้
โอ้โห
รักแบบ green screen
สวยปะ
ไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็นนะ
มึง
กลับมาทำทีหลัง
มันหมุนอยู่อ่ะมันหายไปไหนแล้ว
แต่สวนสยามเขาปิดให้ถ่ายเลยใช่ไหมเนี่ย
รักปั้นมากๆ ทั้งรักแล้วก็คิดถึงเลย
ตึงตึง อืม
อะไรก็ได้ วายวาย
เออ
ติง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 
ช็อตที่เราชอบชอบที่สุดเออ
คิดถึง
จะดูไปไหนก็ได้
โอ้โอ้
อืม
และกูก็หวังว่า มึงจะมองลงมาจากบนฟ้า แล้วก็เห็นความรักของกูบ้าง
โอ้
น่ารักกันจังวะ
สงกรานต์มีคนทำอย่างนี้นะ
สีลม
คนทำกันเยอะนะหนึ่งในนั้นก็มีกูด้วยแหละ
ทำไม่เป็นอ่ะ
ทำไม่เป็นเหมือนกัน
จริงเหรอ
เสียใจมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
ไปอะไรอ่ะอาบน้ำที่เกาหลีอ่ะ
แป๊บนึงนะอ้วน
อืม
อ้วนถามอะไรอย่างได้ปะ
อ้วนมีอะไรอ่ะ
อืม
อ้วนก็ถามอ้วนมาดิ
อืม
เอาจริงๆเลยนะ ไอ้ที่เราเรียกอ้วนอ้วนกันเนี่ย อ้วนมันคือใครหรอ
ตั้งคำถามแล้วกูปวด
อ้วนลังสิตหรืออ้วนรีเทิร์นอะ
นั่นนี่อ้วน อ้วนนี่มันเป็นใครอ่ะ
รู้จักสองคน
รู้จักแค่สอง
ทำไมคนที่เป็น
แล้วกูชอบมากเลยอ่ะอ้วนลังสิตกับอ้วนลี
มีสองคนนะ
เข้ากันพอดี ครู
เอ้ยครูอ้วนมณีนุช
มึงตื่นเต้นอะไร
ใจได้รู้ว่าอีกชื่อหนึ่งมีอ้วนอีกวะ
หมดแล้ว
ฉันจำได้แค่พี่อ้วนรังสิต
อ้วนลังสิตอ้วนรีเทิร์นครูอ้วนมณีนุชในวงการนะ
หนาวเนี่ย
หนาวเนี่ย
กอดใคร
หนาวไหม
กอดกัน
ไปนอน ไปหลับ
คนละหนึ่งมุกควายไหม
ไม่มีอ่ะ
เอ้ยมันต้องมีในหัวไม่ได้มันต้องมีในหัวบ้างแหละ
ขอสละสิทธิ์แล้วกัน ไม่มีเลยไม่ชอบอ่านอะไรแบบนี้
อ่ะเฮงจัดมา
sense of humor ไม่ค่อยมีกูอ่ะ
ในเซ็ตเป็นโรงแรม
อืม
โรงแรมมาที่พัก
อืม
ส่วนที่รักอะเธอเอ้ย
พี่พี่ได้แล้ว
เอ้ยเอาเอามาแล้วมาแล้ว
ชอบอะไรแบบนี้
บาย
โรงแรมที่พักโรงพักอะ
มิสสอนอมิสสอนอเฉยกูงงอะไร
โรงแรมมาที่พัก
เออ
ถ้าอยากร่วมรักอะที่เตียง
โรงแรมอะที่พักแต่ถ้าอยากรู้จักอะทักมาก่อนดิ
อ่ะเอา
ได้ มองหาผู้ชายอ่ะต้องมองหาคนที่ถูกสเปคแต่ถ้ามองหาสเต็กอ่ะก็ต้อง Santa Fe
อ่าอ่าโซนโซนโอ้ย
โอ้โห
โซฟานิ่มหนึ่งเนาะ
ทำไมเนี่ยไม่นั่งดีๆอ่ะเฮ้ย
มึงยังไงมันก็รู้สึกอะยังไงมันก็รู้สึก
อะไรวะ
นั่งอยังไม่ได้เหรอ
เอางี้ใช่ปะ
เออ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 
ทำไม
คิดว่าเขาอ่อยเหรอเอ้ยน่าน่าจริงจังมาก
สักทีแหม
เอ้ยตัวเล็กมากโอ้ตัวเล็กตัวน้อย
ดีๆก็ได้
เออ
โอ้ตัวนิดเดียวอีทะเลอะ
อยากสวยเหมือนทะเลว่ะ
ทะเลแดงไปหมดแล้วตัว
หวานมาก
ไอ้น็อตอีกหน่อยถ้าเราแต่งงานกัน
ฮะ
ไปร่างกฎหมายก่อน
มึงว่าเราจะมีลูกกี่คนเนี่ย
ฮะ
ทะเล
เราสองคนไหม
ทำไมอ่ะ
อยากมีลูกกี่คน
ก็ไว้เป็นเพื่อนกับยายน้องไง
แล้วเราตั้งชื่อลูกอะไรเนี่ย
อยากมีลูกชื่อว่าอะไรอ่ะ
ตาน้องปะ
ตาน้อง
ตาน้อง
ไม่เอาอ่ะไม่เห็นน่ารักเลย
ชื่ออะไรตาพี่อ่ะ
กูอยากได้ชื่อที่ รวมชื่อของทุกคนในอพาร์ตเมนต์เรา
โอ้
ชื่อมหามงคลดีปะ
รวมกันกลายเป็นมหามงคล
ทางการไปปะใช้อะไรคิดในมึงอะ
น้องมหามงคลลูก
อืม
เขียนไว้เองเมื่อกี้
ถ้าอย่างนั้นเอาเป็น
ชื่อคอนโดปะชื่ออพาร์ตเมนต์
ยายวุ่นวายไหม
เย
ยายวุ่นวาย
โอ้ยดอกเพื่อนรอชิบหาย
เพราะความวุ่นวาย
ทำให้เราได้เจอกัน
ทำให้เราได้เจอกันไง
อืม
เขียนบท ทีมเขียนบท
บายบายบาย
เฮียคือทีมเขียนบท
เป็นทีม sound ด้วยเมื่อกี้
จริง
ไปแล้ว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 เออเออ
ไอ้
เฮ้ยจับมัน
ไอ้ทะเลตัวหน่อยเดียวเองอ่ะ
เอา
ลุย บุก
ฉลาม
เหนื่อยอ่ะ เอา
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรแล้วจังหวะเนี้ย เข้าไปเลย
มันได้อ่ะ
วิเริ่มจากคอก่อน วิทะเลคอแดง
ยังไม่ถึงเลยอะมึง
อุ้ยน้ำตาไหล คุณคุณเนาะ
เหงื่อหรือเปล่าอ๋อน้ำตาไหลจริงๆ จิมมี่ทอมมี่ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ ไอ้นี่ไงฉลาดเกมโกง
อ๋อเออ
ฉลาดกงซีรีส์นะ
โอ้โหเฮ้ยฉากนี้ที่เราชมกันว่าดีอ่ะ
ใช่
อ๋อตอนนั้นมันยังไม่ยอมไง อืมพี่ยุ่นผัวมาอีโด
อืม พี่ยุ่นดูแบบหิวกระหายอ่ะ โอ้
อ๋อ ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม
โอ้ย
กูไม่รีบ กูรอให้มึงพร้อมก่อน
มึงทำ
กูรอออกต่อไปไม่ไหวอีกแล้วอ่ะ
เขียนหน้าเต้นดูผิดหวังสัตว์อ่ะ
กูดูมาสองซีซั่นแล้วอ่ะ
ผิดหวังเฮีย
อืม
เออ
ตึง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 
โอ้ยน่ารักอ่ะทะเลอ่ะ
เนี่ยอ๋อ
แล้วพี่ยุ่นก็แบบ
พี่ยุ่นหน้านุ่มมาก
อยากหอมบ้าง
เอ้ย หน้าเขาหอมไงเอง เดินโปง
ขอบคุณนะ
ชะมดชะมอย
แค่นี้กูมีความสุขแล้ว
เออ
อ๋อนี่เหรอ เพลงเวลาไอ้เต้า
ใช่ ที่ยังอยากเต้นไง
เหรอ
เออ
เอ้ยแต่รูปนี้สวย
บางที แค่สิ่งเล็กน้อยที่เราทำให้กัน ก็สามารถเติมเต็มความรู้สึก และสร้างความผูกพันให้มากขึ้นได้
ทะเลมองอะไรอ่ะ
เหมือนอย่างผม
ว่างเสียว
ที่ไม่อยากไปไหนเลย
คุยกับใคร
นอกจากอยู่กับมันอย่างนี้ตลอดไป
อะไรคุยกับใคร
ถ้ามีอะไรที่อยากพูดกับน็อต ก็คงเป็นคำว่าขอบคุณ
เออ
และนั่นคือ YYY EP สอง พอดูซีรีส์จบแบบนี้เนี่ยก็เป็นเวลาอันเหมาะอันดีมากที่เราจะต้องมี Santa Fe อยู่ในมือ นี่นะคะ และนี่ก็คือสเต็กบัดดี้สเต็กจับคู่เมนูอะไร สามเมนูพร้อมเสิร์ฟพร้อมกับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทานที่ร้านก็ได้ หรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้ หรือจะสั่งแบบเป็น Santa Fe' Delivery ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมขาสามารถยกหูโทรได้เลย
Delivery
ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด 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 นั่นเองนะคะ ทั้งสามเมนูเนี่ยคือพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแล้วตั้งแต่วันที่
อิ่มอ่ะ
ยี่สิบแปดตุลาคม
ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ยาวๆไปจนถึงวันที่ สิบห้าธันวาคมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษก็คือสเต็กจับคู่เมนูอร่อย
สิบห้าธันวาคม
และส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่าลืมไปหาทานกันนะคะสำหรับสเต็ก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Santa Fe และฝากไว้ด้วยสำหรับ
Santa Fe
YYY นะคะ ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าจบแล้วสามารถหาชมย้อนหลังได้ทาง
ใช่ค่ะ
LINE ที
ไลน์
วีนะคะ
ทีวี
แล้วก็สามารถติดตามหนังหน้าโรงด้วยนะคะ ในทุกช่องทางเลย Facebook Twitter ไอ จี และก็ช่อง YouTube เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่ง วันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย